เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมครับ ใช้เฟืองท้ายของ ดีแม็ก เป็นเสื้อเพลาดำบนดำล่าง เสื้อเพลาจะแข็งแรง แปลงใส่เบรกมือเดิม หรือว่าใส่แผงเบรกเดิมนะครับ สามารถใช้เบรกมือได้ตามปกติของนาวาร่านะฮะ สายเบรกมือเขาเข้าทางด้านหลังก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง ถ้าใส่เป็นเพลาลอย L นั้น เบรกมือดึงไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับ เราก็เลยดัดแปลงมาเป็นเบรกเดิมจะดีกว่า ก็เบรกมือจะได้ใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่ารถคันนี้เขาเน้นใช้เบรกมือนะครับ วิ่งแล้วก็จอดบ่อย วิ่งแล้วก็จอดบ่อย เพราะเป็นรถส่งน้ำแข็งครับ เราก็ใช้เป็นเบรกเดิมได้นะครับ แปลงได้ใช้เป็นหัวยาวเบรกเดิมนะครับ หัวยาวเบรกเดิมก็ประมาณนี้ ใช้จานเบรกเดิมแบบนี้นะครับ เอามาทำ นี่ฮะ เป็นหัวยาวเบรกเดิมนะครับ น่าใช้ครับ จานเบรกนาวาร่าใหญ่มาก โอเค ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรา ทำการวางแล้ววันนี้นะครับ สำหรับรถนาวาร่านะฮะ ก็ ทำไปหลายคันนะที่ใช้เบรกเดิมแบบนี้ เพราะว่าเบรกมือเขาดึงไม่ค่อยอยู่ ถ้าเป็นเพลาลอย L เพราะว่า เพลาลอย L นั้นกลไกเบรกมือเขาเนี่ย บางที ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ถ้าไปเจอกับนาวาร่านะครับ ถ้าเป็น All New เป็น Revo หรือว่าเป็นรถอื่นๆเนี่ยก็ยังพอทนนะฮะ นาวาร่านี่เขาค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่เกี่ยวกับเรื่องเบรกมือเขานะครับ แล้วรถที่จำเป็นจะต้องใช้เบรกมือเนี่ยนะฮะ ถ้าเรา ใช้เป็นเบรก L เนี่ย ซึ่งเราเคยทำแต่ก็ต้องยอมเลยว่ามันดึงไม่ค่อยอยากจะอยู่จริงๆนะฮะ ดังนั้นก็ดัดแปลงได้ครับ ใช้แผงเบรกเดิมของเขานี่แหละ ใส่เบรกเดิมของเขา นะฮะ ใส่เบรกมือเดิมของเขาอย่างนี้เลย ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ ก็จะได้เบรกอยู่ได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค นาวาร่าครับ นาวาร่า โอเค เบรกมือจะได้ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับรถที่ ต้องการใช้เบรกมือ ได้เสถียรเหมือนของเดิมเนี่ย เราก็ดัดแปลงได้นะครับ เพลาลอยก็จะมีหัวสั้นหัวยาว เบรก L ก็ใช้เบรก L ก็เป็นหัวสั้นแบบนี้ ใส่ล้อแม็กได้ เพลาลอยหัวยาวก็สามารถใส่ล้อแม็กได้ เราก็แค่แปลงน็อตใหม่นะ แปลงน็อตใหม่ตรง ตัวดุมนะครับ ก็ดัดแปลงได้ แล้วก็ใช้ล้อแม็กได้ โอเค วันนี้เราก็จัดนาวาร่ากันอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเพลาลอยตัดต่อ เพลาลอยงานสร้าง ใช้ หัวยาวน็อตใหญ่ แล้วก็เส้นนี้นี่ต้องบอกว่าเราหดสั้นเลยนะฮะ หดสั้น แทบจะแผงเบรกแทบจะเกือบชิดคัสซีเลย ก็ต้องเลาะขาตัวนี้ออกด้วยนะครับ ก็ลูกค้าต้องการให้ล้อไม่ออก ล้อไม่มาติดซุ้มแบบนี้นะครับ เพราะว่าตู้เขาแคบนะฮะ ตู้แคบไปหน่อย ดังนั้นโจทย์ของเราก็คือต้อง ให้ล้อชิดในได้มากที่สุด ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือช่องว่างนิดหน่อย แล้วก็ใส่สแลกได้ เอาแค่ใส่สแลกได้แค่นั้นเองครับ นะใส่สายเบรกเดิม เบรกมือเดิม โอเค ก็สวยงามดีนะครับ อันนี้ก็จะหดให้สั้นสุดเลย เพราะว่าตู้เขาแคบไปนิดนึงนะสำหรับนาวาร่าเป็นรถตัวใหญ่มากนะครับ ฐาน แหนบนี่ก็กว้างมากเลยนะฮะ ก็เตรียมประกอบแล้วครับ จัดให้ นาวาร่าใช้เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมครับ